สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนปิด tab bar นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงสีดำๆข้างล่างนี้นะครับ ก็ เห็นหลายคนมีปัญหานะครับ เรื่องนี้ คือเมื่อก่อนผมก็มีปัญหาเรื่องที่แบบเวลาเล่นเกมแล้วไอ้ tab bar นี่มันบังนะครับ หรือไม่ก็เมาส์มันออกมาจาก tab bar นะครับ มาแตะ tab bar ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เอาเมาส์มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ เอ้ยคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ ให้กดตรง setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมองหาอันที่2อันนี้นะครับ เราให้ทุกคน ติ๊กนะครับ อันนี้คือของผมติ๊กอยู่แล้ว มันก็เลยแบบ เมื่อกี้มันเลยมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าของใครกด off ไว้อย่างนี้นะครับ ก็ให้ทุกคน กด on ไว้นะครับ ตรงนี้ก็ แค่นี้นะครับ ก็ได้แล้ว แล้วถ้า นี่นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ